ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขอพร แต่ขึ้นอยู่กับการลงมือทำค่ะ
อ้าวคุณป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
ไม่เจอกันนานเลยนะ สบายดีไหมน้ำมนต์
สบายดีแล้วกีวี่ล่ะ
I'm fine จ้า
แล้วนี่หนูกีวี่กลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าเราสอบราชการนะคะ
พอดีเลย น้ำมนต์ก็กำลังจะสอบ ป้าก็เลยพามาไหว้ขอพรน่ะ มาขอด้วยกันสิ เขาว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เหมือนเดิมไหมน้ำมนต์ คนเก่งๆอย่างกีวี่อ่ะไม่จำเป็นหรอกค่ะ วิธีแบบเนี้ยมันเป็นวิธีของคนขี้แพ้ค่ะ กีวี่ไม่ชอบเป็นคนขี้แพ้ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เห็นไหมล่ะแม่ ไม่น่าไปชวนเขาเลย
ก็แม่คิดว่าเราสองคนสนิทกัน ก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม ช่างมันเถอะปะ
ไปเถอะ
วาวาดูสิ น้ำมนต์เด็กหลังห้อง มาขอพรให้สอบติดมีงานทำอ่ะแก
ว้ายแล้วแกไม่ขอบ้างเหรอ
คนเก่งๆแบบฉันอะเรื่องพวกเนี้ยไม่จำเป็นหรอกแก นี่น้ำมนต์ฉันว่าแกเอาเวลาที่มาขอพรเนี่ย ไปอ่านหนังสือสอบดีกว่านะจ๊ะ จะได้มีสมองเวลาไปสอบ
อุ๊ยถ้าไม่มีสมองแบบแก มันคงไม่มาขอพรหรอก
วายจริงด้วยแก น้ำมนต์ ถ้าแกหมดที่พึ่งแล้วจริงๆอ่ะ มาให้ฉันช่วยติวฟรีให้ก็ได้นะ
แกจะไหวเหรอสมอง top form อย่างแกกับสมองล้าหลังอย่างยายน้ำมนต์เนี่ย
ฉันขอบใจพวกแกสองคนมากนะ ที่อุตส่าห์หวังดีขนาดเนี้ย แต่ว่าพวกแกเก็บน้ำใจของแกไว้เถอะ
ตามใจแล้วกัน งั้นไปดีกว่าเนาะ
บ๊ายบาย นี่กีวี่แล้วแกไม่อ่านหนังสือบ้างเลยเหรอ
โอ๊ยจะอ่านทำไม ฉันเนี่ยตัวท็อปของห้องมาตลอดนะแก
แต่เนื้อหาที่สอบกับที่เรียนอ่ะฉันว่ามันไม่เหมือนกันนะแก
นี่แกว่าฉันโง่งั้นเหรอ
เปล่าแต่อย่างน้อยอ่ะถ้าแกไม่อ่านอ่ะแกทำแบบนางน้ำมนต์ก็ดีนะฉันว่า
ยังไง
ก็หวังให้โชคช่วยไงนางน้ำมนต์น่ะสมองมันไม่ดีแต่หวังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจ
ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า
ไม่มูแน่นะดูฉันนะ ฉันมูเพียบเลยนะ
สาธุ ขอให้ลูกช้างสอบราชการติดได้อันดับหนึ่งด้วยเถิดเจ้าค่ะ ถ้าลูกช้างสอบติด ลูกช้างจะนำไข่หนึ่งร้อยใบมาถวายเลยเจ้าค่ะ สาธุ
แม่ แม่
อะไรล่ะลูกเสียงดังเนี่ย
หนูสอบติดแล้วค่ะแม่
จริงเหรอลูก เก่งที่สุดเลยลูกแม่
สอบติดได้เหรอ
อ้าวกีวี
สอบติดเพราะโชคช่วย ยังมีหน้ามาดีใจ
แล้วเธอละคนเก่งสอบติดหรือเปล่า
ไม่ติด ก็เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นใจคนโง่อย่างแกมากกว่าคนฉลาดอย่างฉันไง
นี่เธอจะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองเลยเหรอ
ก็มันจริงนี่ วันๆน่ะ ฉันไม่เห็นแกจะอ่านหนังสือเลย ฉันเห็นแกไปขอพร ถ้าโชคไม่ช่วยอ่ะ แล้วอะไรจะช่วยแกวะ
นี่หนูกีวี่ น้ำมนต์น่ะเขาไม่ได้ไปขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอย่างเดียวนะ เขายังพยายามด้วยตัวเอง อ่านหนังสือดึกดึกดื่นดื่นๆจริงไหมลูก
ฉันรู้ว่าฉันไม่เก่งเหมือนเธออะแต่ฉันก็พยายามไม่ได้หวังเพียงโชคช่วยอย่างเดียวแต่ที่เธอสอบไม่ติดเนี่ยไม่ใช่เพราะโชคไม่ช่วยเธอแต่เพราะเธอไม่พยายามต่างหาก
ก็จริงที่ฉันสอบไม่ติดอ่ะ ก็เพราะว่าตัวฉันเองนั่นแหละ ที่มั่นใจ จนสุดท้ายก็แพ้ภัยความมั่นของตัวเอง ยังไงเนี่ยต้องขอโทษคุณป้าแล้วก็ขอโทษเธอด้วยนะน้ำมนต์
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจแต่ความสำเร็จเนี่ยมันจะไม่เกิดถ้าเราไม่ลงมือทำนะ
อืม ฉันรู้แล้วแหละ แต่สำหรับฉันตอนนี้มันสายเกินไปแล้วแหละ
ไม่มีอะไรสายเกินไปหรอกแค่เราอย่ายอมแพ้นะ
ขอบคุณเธอนะน้ำมนต์ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันจะตั้งใจพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่หวังแค่โชคช่วยอย่างเดียว
โชคชะตามันเป็นของเรา ชีวิตเราจะดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค
หนูปลายฟ้า
อ้าวคุณลุงมนตรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โห
นี่ดอกไม้
วันนี้มาเป็นช่อเลย
ดอกไม้สวยๆเนี่ยต้องคู่กับคนสวยๆถูกไหม
แหมคารมดีจังเลยนะคะเนี่ยเข้าบ้านกันค่ะ
ไปจ้ะ
อีตามนตรีเพื่อนบ้านคนใหม่นะเพิ่งย้ายมาอยู่ไม่นานแหมก็ทำเป็นเท่าหัวงูกับหนูฟ้าแล้วแกดูสิ
อุ๊ย อันนี้ก็แรงเกิน รุ่นพ่อเลยนะนั่นน่ะ
แหมแล้วมาทำเป็นบอกว่ากลับบ้านมาอยู่กับแม่ที่แท้น่ะ ก็กลับมาเอาผัวแก่